มาลองดมอันนี้ให้ดูหน่อย นี่เขาออกดอกกลิ่นหอม
รอปูหรือเปล่าวะเนี่ย
ถอด
ถอดแมสด้วยทั้งถอดแมสด้วย
แมสแล้วก็ดมนี่เห็นไหมดอกมันนะ
ได้กินแล้วได้กินแล้ว มันคืออะไร
เขาซื้อว่าคางคก เห็นไหมผิวมันจะปุ่มตะปั๊มเหมือนกันแต่ราคาไม่เบา
ต้องดมหน่อย
หอมไหม
<laughs>
เต็มเลย
เออ
อันนี้เหมือนงู
มันเป็นไม้ลำไม้สูง
นี่
อ่อนแล้วโคนสูงเกินต้องหาไม้
ล้มคอเลยเหรอ นี่น้องคางคก ยังติดตาตึงอยู่ในจมูก
บางคนก็ชอบเพราะได้กินได้บอกไม่เอาเลยอะ
เรียนเชิญไปหายใจเอาออกซิเจนข้างนอกค่ะ
งั้นก็เอาไปปลูกในห้องนอนเลย
จะได้ไม่ต้องนอนตื่นสาย
ใช่ใช่
ไม่ได้นอนหรือเปล่า